ไปนะครับเพื่อไม่เสียเวลา พบกับน้องๆนักศึกษาที่รักบ้านรักเมือง ลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องคนเมืองชลนี่แหละครับ อ่าเป็นนักศึกษาปีสามคณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ นำโดย น้องที่ชื่อพลสิทธิ์พิพัฒนกิจเรียนเชิญครับน้อง
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีทุกท่านครับ ว่าเอิญมากันเยอะนะครับแต่เดินเล่นอยู่แถวนี้อยู่นะครับ ต้องขออ่านโพยหน่อยนะครับเพราะขนาดนายกยังอ่าน ผมเป็นแค่เยาวชนก็ขออ่านบ้างนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ประเทศนี้บ้านเมืองนี้เต็มไปด้วยความอยุติธรรมใช่ไหมครับ พวกเขาบอกว่าพวกเขามากเขาก็จะลากไปอย่างนี้ถูกต้องไหมครับประชาธิปไตย ถูกไม่ถูกครับ ชนะเลือกตั้งแล้วเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหมครับ และพวกผม แพ้เลือกตั้งและผมไม่ใช่คนไทยหรอครับ พี่น้องเอ้ย ตะโกนบอกเสียงข้างมากหน่อยว่ากูก็เป็นคนไทย พี่น้องเอ้ย ตะโกนบอกคนข้างหลังหน่อยว่ากูรักพระเจ้าแผ่นดิน พี่น้องเอ้ย บอกคนที่อยู่ดูไบหน่อยว่ากูไม่กลัวมึง ครับพี่น้องครับ รัฐบาลนี้ มาเป็นรัฐบาลเกือบหนึ่งปี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีความรู้อะไร มีอย่างเดียวครับ ที่ทำให้เราทุกคนรู้จักยิ่งลักษณ์ อย่างเดียวจริงๆ เป็นน้องทักษิณเท่านั้นแหละครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่สามารถดูแลพืชผลทางการเกษตร พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีได้รับผลกระทบ มันอ้อยสำปะหลังมันสำปะหลังไม่ได้รับความดูแลเลยใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้ข่าวดีขึ้นมาอีก สร้างความดีใจให้กับพวกเราอีกไหนๆจะบอกว่าเขาไม่สามารถแก้ไขหรือแพงทั้งแผ่นดินแล้ว เมื่อวานนี้ แอล พี จี ขึ้นอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่แก้ไขปัญหาไม่พอ กลับมาสร้างปัญหาสร้างไม่สร้างดูข้างหลังครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับ การออกพรบปรองดอง ไอ้ผมก็เป็นนักศึกษา อยากจะรู้ว่าคำว่าปรองดองเนี่ยมันแปลว่าอะไรไปราชบัณฑิต ไปเสิร์ชหา มันบอกว่าคำว่าปรองดองเนี่ย มันแปลว่าการประนีประนอม การยอมกันไม่แข่งแย่งชิงดีกัน และที่มันเข้าสภามันใช่ไหมพี่น้อง มันไม่ใช่ปรองดองแต่มันล้างผิดคนโกงใช่ไม่ใช่ นายกทำเพื่อใครไม่ใช่ทำเพื่อคนไทยแต่ทำเพื่อทักษิณชินวัตร แต่ผมก็สรุปสั้นๆว่าการที่เราจะปรองดองกัน เราต้องพิสูจน์หาความจริงก่อนว่าใครคือฆาตกรตัวจริงใช่ไหมพี่น้อง อย่างที่ อดีตนายก อภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าระวังนะครับผู้ก่อการร้ายกับฆาตกรมันคนเดียวกัน และที่สำคัญครับเมื่อวานนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ ออกคำวินิจฉัย เราเป็นคนไทยไม่เชื่อศาลจะไปใช่เชื่อทักษิณเหรอครับ เมื่อวานนี้ ถ้าผมบอกว่าผมเป็นกลางๆมันได้ทั้งสองฝ่าย หนึ่งเราสามารถยุติกระบวนการที่จะล้มล้างรัฐธรรมนูญใช่ไม่ใช่ สองต้องคืนอำนาจให้กับประชาชนไปทำประชามติใช่ไม่ใช่ สามหยุดกระบวนการล้มสถาบันใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ กลับมาที่ประเด็นที่เราต้องพูดกัน มีเพื่อนผมหลายคนเข้ามาถามผมว่า นาย ไอคนที่เขาบอกว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ความคิดไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีสติปัญญาเท่าไหร่ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อคนระดับเป็นนายกจะไม่มีนะมีความรู้ความสามารถได้อย่างไร เพิ่งมาเชื่อเอาตอนประชุมสามเอ่อประชุมครม.สัญจรนะครับ ที่ชลบุรี ทำไมถึงผมถึงเชื่อรู้ไหมครับ ตั้งแต่กรุงเทพยันพัทยาป้ายบอกครม.สัญจรทุกกิโลเลยครับพี่น้อง ผมเลยมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้ผมสอนได้สองอย่าง อย่างแรก กลัวว่านายกเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วเดี๋ยวไปให้สัมภาษณ์ผิดว่าจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดพัทยาครับ หาดใหญ่สงขลาโดนมาแล้ว ประเด็นที่สอง นายกหลงหลงลืมลืมเดินไปเดินมานั่งไปนั่งมาเดี๋ยวโผล่ชั้นเจ็ดโฟร์ซีซั่นเป็นเรื่องใหญ่เลยพี่น้อง แต่เมื่อ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ในวงการสื่อสารมวลชนในวงการสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram มีข่าวประหลาดขึ้นมาครับ ประหลาดยังไงครับบอกว่านายกยิ่งลักษณ์สวยเซ็กซี่ที่สุด สวยขนาดไหนชนะอีแพงอะครับ ทำไมถึงชนะอีแพงเพราะมันแพงทั้งแผ่นดินใช่ไหมครับพี่น้อง แพงทั้งแผ่นดินใช่ไหมพี่น้อง ส่วนเรื่องต่อมา เรื่องการศึกษาครับ พี่น้องครับ วันนี้รัฐบาลนี้ไม่ได้ช่วยให้การศึกษาดีขึ้นเลย กลับซ้ำร้าย ทำดีไม่ว่าดีกลับไปให้แท็บเล็ตป หนึ่ง เพื่ออะไรครับ สั้นๆง่ายๆครับอย่าชนะพรรคประชาธิปัตย์ อยากชนะรัฐบาลชุดที่แล้ว รัฐบาลชุดที่แล้วมีอะไรครับ มีชุดเรียนมีชุดนักเรียนฟรี มีหนังสือเรียนฟรีมีค่าเทอมใช่ไหมครับ แต่พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์แจกเลยครับแท็บเล็ต และสุดท้ายหนีไม่พ้นครับมาจากจีนแดงครับ ส่งมาล็อตแรกเจ๊งไม่เป็นท่าครับใช้ไม่ได้ พี่น้องครับรวมเสียงให้มันเยอะๆแล้วไปบอกยิ่งว่ายิ่งลักษณ์ว่า พี่เอ่อนายก ขอชุดนักเรียน ขอหนังสือเรียนขอค่าเทอมแทนแท็บเล็ตได้ไหม ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นนี้ประเด็นประเด็นสำคัญ เพราะถ้าในฐานะเยาวชนไม่พูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ คือเรื่องของประชาธิปไตย พ่อแม่พี่น้องครับ คำว่าประชาธิปไตย คือการปกครองโดยประชาชนเพื่อประชาชนโดยส่วนรวมครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเหมือนที่เพื่อไทยทำใช่ไหมครับพี่น้อง บอกว่าชนะเลือกตั้งทำได้ทุกอย่างอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างนี้เขาเรียกว่าเผด็จการรัฐสภา พ่อแม่พี่น้องครับ ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน ทำเพื่อทุกคน ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันวันนี้พี่น้องเสื้อแดงอาจจะหลงผิด อาจจะคิดว่าตัวเองมีสิทธิเสรีภาพอาจจะคิดว่าตัวเองมีสิทธิในการตั้งเวทีอยู่ข้างหลังมาประจันหน้ากับเราแต่ความจริงแล้ว คนที่เขาเรียกว่าไพร่เขาไม่ทำแบบนี้ครับ ทำไมเราถึงไม่ทำบ้าง นายกยิ่งลักษณ์มาชลบุรีทำไมเราไม่ทำเพราะเรามันไพร่ผู้ดีครับ เราก็ไพร่เราไม่ใช่อมาตย์ เพราะอมาตย์ก็คือยิ่งลักษณ์ครับ หัวหน้ามาก็ยิ่งลักษณ์ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เลยลืมเลยถึงไหน เอาโจรมาเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลโจรใช่ไหมครับ เราจะมุ่งร่วมกันปราบโจรใช่ไหมครับพี่น้อง ปราบโจรใช่ไหมครับพี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ถ้าสู้แล้วเราต้องสู้เพื่อประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขอบคุณครับ